ถ้าท่านเดินเข้ามานะเจ้าถ้าท่านมีดอกไม้
อันนี้เป็นคำถามส่วนตัวของผมนะครับ
ธูปเทียน
ท่านรองมาร่วมพิธีมาทำพิธีมาอยู่ในงาน
ไว้ นะเจ้า เข้าไปได้
ส่วนตัวท่านรองสรรเพชร
มี
เคยมีประสบการณ์สัมผัสอะไรเกี่ยวกับองค์เทพ
ด้านในเจ้าท่านก็เข้า
เจ้าสามฝั่งแกสาม
กราบไหว้บูชา
ถูกต้องเจ้าสามฝั่งแกนผมจะไปเรียกสามพญาไม่ใช่สามฝั่งแกนถ้าสามพญานั้นอยู่ในเมืองล้านนา
เมืองครับ
ไม่ทราบว่า
และสามกษัตริย์ครับและสาม
อันนั้นสามกษัตริย์โอเค ไม่ทราบว่าท่านรองสรรเพชรเคยมีประสบการณ์สัมผัสอะไรพอเล่าให้คนฟังสักนิดครับ
อ๋อครับในส่วนกับผมเองก็เป็นบ้านเดิมเป็นคนจังหวัดน่านนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็
ครับ
ก็มาอยู่ในพื้นที่เมืองแกนตั้งแต่ปี
น้องๆนะเจ้าน้องๆที่แสดงดนตรีพื้นเมืองนะเจ้า
2522 นะครับ ก็
อ๋อ
ของโรงเรียนอนุบาล
40 กว่าปีครับ
ย้ายมานี่หรือมาทำงานที่นี่
สังสายรัก
มา
ครับ
ตอนนี้ผู้ใหญ่
ทำงานเป็นข้าราชการครู
มาทำงาน
ใจดีนะเจ้า
อยู่ที่นี่นะครับ ก็มี
20 กว่าปีละ
คุณลุงนะเจ้า
ครับ
22
เนาะคุณลุงรองนาย
40กว่าปีครับ
40 กว่าปี
กนะเจ้า
ครับ
อ๋อ
คุณลุงประชาคันธวณิชนะเจ้า
ผมก็ เคารพนับถือนะครับ
จะได้มอบ
ในระเบียบประเพณีต่างๆซึ่งเป็นจารีตประเพณีท้องถิ่น
น้ำใจเล็กๆน้อยๆนะเจ้าให้น้องๆเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ
โดยเฉพาะ ในทุกปี โดยส่วนตัวหรือครอบครัวเองก็จะมา
เล่นดนตรีไทย
ร่วมงานตลอด
ครับ
กันมานะเจ้าเนาะ
นะครับแล้วก็บวงสรวงพระวิญญาณของพระเจ้าสามพันแกนซึ่งท่านประสูติที่เมืองแกนที่นี่นะครับ
ก็มีทั้งประกาศนียบัตรนะเจ้าแล้วก็ งบ
อืม
แล้วก็
สนับสนุนให้กับน้องๆนะเจ้า
มีเสาหลักเมืองหลักอินทขิลเมือง
ลูกๆออกมาข้างนอก
ไม่
แกนทุกปีเรา
เลยค่ะ
ธรรมดาสำคัญ
ออกมาข้างนอกด้านหน้าลานของ
เวลาเราทำบุญแล้วเราก็สบายใจอธิษฐานอะไรก็สำเร็จ
โอ
พระบรมราชา
นะครับ
้
นุสาวรีย์พระเจ้าสาวฝั่งแกนเลยนะเจ้า
ก็มีอยู่ ครั้งหนึ่งที่ผมได้
เอาเรียกแถวดีๆลูก
ร่วมทำบุญได้อะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็ได้อธิษฐานว่า
ครับสาธุ
เข้าแถวดีๆลูก
ในช่วงเมื่อปี 2543 นะครับ
ครับผม
ลูกชาย ซึ่งจบมัธยมศึกษาปีที่ 6เนี่ย
ตอนนี้ก็ขอเรียนเชิญนะเจ้า
ครับ
ก็จะสอบทุนของรัฐบาล
ท่านรองนายกนะเจ้าท่าน
อ๋อ
ไปต่างประเทศไปเรียนต่างประเทศเป็นทุนรัฐบาล
รองราชาคันธวณิชได้มอบ น้ำใจเล็กๆน้อยๆนะเจ้าเป็น
ของกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ย
ครับ
ก็มา
งบประมาณที่สนับสนุนนะเจ้าวงดนตรี
ร่วมทำบุญในเขตเมืองแกนนะครับ มี
อืม
เมือง
วัดมีอะไรเยอะแยะนะครับวัด
จากโรงเรียน
ครับผม
พระอาจารย์เปลี่ยนวัด
อนุบาลสันสายรักเทศบาลเมืองเมืองแกนพัฒนานะเจ้า
อินทขิลนะครับวัดบ้านโป่ง ก็อธิษฐานให้ช่วยเหลือ
อืม
ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านปลัดนะเจ้าท่านปลัด
ดูแล นะครับ ปกป้องคุ้มครองในการเดินทาง
ครับ
ณภาสางาม
ปรากฏว่าลูกชายก็สอบ
ได้ร่วมมอบพร้อมกับท่านรองนายกเลยนะเจ้า
ได้แล้วก็ไปเรียน ที่ ประเทศอเมริกา
โอ้เยี่ยมเลยครับ
ก็10 ปีครับก็กลับมาใช้ทุนของ
ครับ คือพูดง่ายๆคือนอกจากความเก่งแล้วเอาพลังบุญบารมี
ครับ ก็เป็นพลังครับ
ความเชื่อมั่นช่วยไปด้วย
ร้อยแล้วนะเจ้า
ครับผมครับก็ให้
ครับ
ขอกราบขอบคุณท่านรองประชาพันธ
ประสบความสำเร็จ ทุกท่านหลายท่านหลายคนที่มาต่างถิ่นก็
ท่านปลัดณภาสางามนะเจ้า
มาร่วมพิธีก็ดีมาแวะมาเที่ยวมาชมก็มาอธิษฐานมาขอพรขออะไรก็ประสบค่วามสำเร็จได้
จากนี้ขอเรียนเชิญทางด้าน พ อแม่พี่น้องนะเจ้าได้
ครับ
หลายส่วนนะครับ
ใส่ขันดอก
ซึ่งเป็นพลังจิตใจ
นะเจ้า ดอก
ปีนี้
อย่างนะเจ้าเดือนแปดเข้า
งานจบ
ครับ
เดือนเก้าออก
ต้องมาปีหน้าแล้ว
ซึ่งวันนี้นะเจ้าเป็นวัน
ครับ
บอกเผื่อปีต่อๆไปเลยครับงาน
สุดท้ายแล้วนะเจ้า
ปีหน้าเรา
จะมี
ไป
ก็จะมีช่วงเป็นช่วงเดือน 8 เข้าเดือน 9 ออกก็คือเดือนช่วงพฤษภาคมนะครับไปทินเหนือเนี่ย
ร้อยแล้วท่านที่ไปบ้านบอกให้คนก่อนนะเจ้า เพราะบางคนก็ยังชะล่าใจอยู่เนาะว่าอ๋อเดี๋ยววันพุธค่อยมาวันพุธ
ก็จะ อาจจะไม่วันที่อาจไม่ตรงแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยครับ
นะเจ้า วันนี้เราก็จะ
จะเป็นช่วงเดือน 8 เข้าเดือน9 ออกหมายถึงว่า
ได้ร่วมกัน
ครับ
กลับเข้าไปเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนฤดู
ใส่ขันดอก
ครับผม
วันสุดท้าย
ทำนาก็มีพิธี
ครับ
นะเจ้าของฤดูกาล
บวงสรวง
ครับ
นะครับใส่ขันดอกปูชาเสาหลักเมืองและเสาอินทขิลของเราทุกปีครับ
นะเจ้า
อืม
ทำมาทุกปีตลอดตั้งแต่ยาวนานมาแล้วครับในของเมืองแกนครับเชียงใหม่มี
ครับ ครับ
ใส่ขันดอก
แค่2 แห่งคือที่เมืองแกนกับที่วัดเจดีย์หลวงอำเภอเมืองเท่านั้น
ร้อยแล้วนะเจ้าไปบ้านเนาะ ก็เป็นลูกหลา
อืม ต่อไปผมก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวไม่รู้วัยรุ่น
เจ้าเอาเปิด
สมัยตอนเราทุกคนต้องเคยเป็นเด็ก
หวยดอก นะ
โตมาเป็นวัยรุ่นแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ช่วงหนึ่งจะตามแม่ไปบ้างอะไรบ้างจะโดนกึ่งบังคับ
เรียน ท่านได้
บางครั้งโดนบังคับแต่บางครั้งเราก็อยากไปแต่พอเราเป็นวัยรุ่น
เขาได้ทำมาหลายปีแล้วนะเจ้าแล้วก็
บางครั้งความคิดอารมณ์เด็กรุ่นใหม่ๆจะเปลี่ยนไปนะ
หลายท่านด้วยกันนะเจ้าก็บอกว่าเวลาไปเรียบร้อยแล้วนะเจ้าทางที่เขา
วัฒนธรรมประเพณีบางครั้งเขาจะไม่สนใจ ก็ผมในนามช่องริโชค
เรียน เนี่ยก็ได้
ก็ขออยากจะฝากบอกว่า
เจ้า
มาเถอะครับมีอะไรก็มาร่วมเถอะ
ในเรา
สิ่งที่คุณจะได้ก็คืออันนี้วัยรุ่นเด็กๆรุ่นใหม่ฟังด้วยนะ
เขา ขันดอก
ความสุขสบายใจความอิ่มเอิบใจนะ
เพราะว่าการเดินทางเราไปเดินทางนะค่อนข้าง
มันหาซื้อไม่ได้ บางคนจะมองว่าโอ้ไร้สาระเปล่าประเพณีอะไรเทพเทิบมีหรอยังไม่รู้เลยใช่ไหมครับแต่ผมขอตรงนี้ขอบอกว่ามี
นะเจ้า นะเจ้าเนาะ เสา ของเขา
ชีวิตผมเคยเจอ
เป็น
<laughs> แล้วก็อย่างท่านรองก็สัมผัสที่มาขอให้
ร่มโพร่มไทรคุ้มครองเขา
ขอพร
ลูกชาย
เมือง
ขอพร
สอบขอพรสำเร็จ
แกนของเขามาหลายปีแล้วนะเจ้าเนาะ
แล้วก็มีความสุขความสบายใจ
เมื่อเช้านะเจ้าเขามีกิจกรรม
คือบ้านใครยิ่งอยู่ใกล้ๆนะอย่าพลาดนะ
นะเจ้า
ผ่านไปผ่านมาเนี่ยยิ่งต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะสร้าง
ที่หลายๆสำนัก กันนะเจ้าทั่วภาคเหนือนะ
มณฑป
ครับ
เจ้า มา
ศาลหลักเมืองแล้วก็มีพญาสามฝั่งแกนอยู่ข้างหน้าด้วยจอดรถสักหน่อยลงมา
ครับ
ทำบุญไหว้พระ หรือยกมือไหว้แค่หยุดอธิษฐานจิตทำจิตสงบอันนี้ก็เกิดบุญกุศลแล้ว สุดท้ายแล้วท่านลองเชิญฝากอะไร1 นาทีครับผม
ครับผมครับก็ในส่วนของเทศบาลเมืองเมืองแกนพัฒนานะครับ
ครับ
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเมื่อท่านมีโอกาสได้มาเข้ามาเที่ยวเยี่ยมชม
ครับ
ในพื้นที่เขตพื้นที่ เมืองแกนของเรานะครับเรามี สถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะ สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกเราก็คืออนุสาวรีย์ของพระเจ้าสามฝั่งแกนและก็เสาหลักเมืองสักหลักอินทขิลของเรา
ครับผม ครับ
เรามีวัดวารามอีกเยอะแยะมากมายและแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร
อืม
ซึ่งจะทำให้ท่านได้มาและเที่ยว วันเดียวเที่ยวไม่หมดนะครับมาเมืองแกนแล้ว
อืม
เที่ยวเมืองแกนแล้วสุขใจ
เจ้าเดี๋ยวเราจะ
ครับ
ได้ทั้งบุญ
มีในส่วนของการแสดงนะเจ้า
ได้ทั้ง บรรยากาศได้ทั้ง
ครับ
ท้ายของ
บรรยากาศนะครับ
ที่เราได้ใส่ขันดอกในพิธีแล้วนะเจ้า
ทางนี้เมื่อท่านได้เดินทางมา ท่องเที่ยวได้ตลอดปีเลยนะครับ
จะมีพิธีในส่วน
ครับ
ยินดีต้อนรับนะครับติดตามเพจ
ของ การ
Facebook ของเทศบาลเมืองเมืองแกนพัฒนาได้ตลอดเวลาครับขอกราบขอบคุณ
ครับ
แสดงนะเจ้า
ครับผมครับ
ครับ
คือว่า
ก็สมทบอีกทีหนึ่งได้ฟัง
แกน
ท่านรอง
โดย
พิมพ์มาส่งข้อความมาให้ผมอ่าน
เป็นการแสดง
ต่อไปแล้วผมก็เสนอความคิดบางอย่างไปด้วยเผื่อท่านได้ทำก็ดี
ครับ
ของ
เช่นมีน้ำตกมีสถานหย่อนใจพักผ่อน
บ้านเนาะ ฟ้อน
แต่แน่นอนเดี๋ยวอนาคตถ้าสร้างเสร็จจะมีนว
ก็ช่วยกัน
ครับ
ดสปานวดแผนโบราณนวดแผนไทยสมุนไพร
ครับมีครับ ครับแพทย์แผนจีนครับ
มีขายของ เกษตรแพทย์แผนจีนและอีกหลายอย่าง
การแสดง
ครับ
รอบๆข้างหลังที่
ครับ
นะเจ้า
ละแวก
หลายคน
อนุสาวรีย์
จะบอกว่า
พญาสามฝั่งแกนและศาลหลักเมืองต่อไปผมจะบอกเลยว่าท่านรองก็บอกว่า
พอ เรียบร้อยแล้วเนี่ย ใส่ขันดอก ไป
จะเป็นแลนด์มาร์คหนึ่งของเมืองไทย
เอาก่
และภาคเหนือถิ่นอำเภอแม่แตงตรงนี้ ผมก็ย้ายมาอยู่แถวนี้อากาศดีนะครับตกเย็นนี่เริ่มเย็นสบายนะครับกลางคืนก็ไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้นะครับเปิดพัดลมพอหรือไม่ต้องเปิดพัดลมเลยถ้าเปิดหน้าต่าง
ครับครับ
แต่ร้อนร้อนร้อนช่วงฤดูร้อนก็อาจจะร้อนบ้างนะครับ ก็ผมก็เสนอท่านรองว่าทำหลังคาที่มันเลื่อนได้ ถ้าฝนตกแดดออกสบาย
ครับ
คนจะได้เข้ามากราบศาลหลักเมืองเดินสบายกราบ เจ้าพญาสามฝั่งแกนก็จะได้สบายนะครับผมแถวนี้น่าอยู่ครับ ใครไม่เคยมาอย่าลืมมานะครับ อำเภอแม่แตงตำบลอินทขิลเชียงใหม่
ครับ
ใกล้ๆนี่ก็มีเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน วัดบ้านเด่นดังมาก คนจีนต่างชาติมาเที่ยวเยอะมาก แล้วก็ถ้าใครศรัทธาเรื่องของการทำบุญวัดป่าก็มีวัดป่าจิตตาราม
ครับ
วัดหลวงพ่อเปลี่ยนอรัญญวิเวก
ครับ ครับ
และอื่นๆที่ ซ่อนๆตัวอยู่ละแวกนี้
ครับ
ครับผมแล้วก็บรรยากาศธรรมชาติมีภูเขาล้อมรอบตรงนี้ดีมาก ขอบคุณท่านรองมากนะครับผมมือจับกล้องอยู่ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ